ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้จะก็อยู่อีกท่านหนึ่งนะคะที่จะมาแนะนำอาหารรสชาติเด็ดๆให้เราได้ชิมกันเฮียตีนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่คุณมิ้นบอกว่าสูตรอาหารเหนือเนี่ยเป็นสูตรโดยตรงของคุณพ่อเลยนะคะซึ่งก็คือเฮียตีนั่นเองวันนี้มี3เมนูมาแนะนำให้เราได้ชิมกันมีอะไรบ้างคะคุณพ่อคะ
คือหนึ่งอันนี้มีน้ำพริกอ่องนะครับ
ค่ะน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องนี่ของเหนือแท้ๆครับ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวครับแล้วข้าวซอยของเราที่จะทำทุกวัน
ก็ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ทำทุกวัน
แต่ น้ำเงี้ยวกับน้ำพริกอ่องเนี่ยจะทำเสาร์อาทิตย์
ทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น 2เมนูนี้เพิ่มขึ้นมาแต่ข้าวซอยคุณผู้ชมสามารถมาชิมได้ทุกวันเลยนะคะมาดูกันที่เมนูน้ำพริกอ่องสักนิดหนึ่งนะคะบอกว่าเป็นสูตรของเหนือแท้ๆเราจะดูสีสันแล้วคุณพ่อค่ะน่าทานมากๆคือแบบสีสดมากๆอันนี้เรามีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงบ้าง
ครับ ครับเพิ่มขึ้นมา คือหนึ่ งพริกเนี่ยเราจะใช้พริกเม็ดใหญ่นะฮะถ้าเมืองเหนือเขาจะเรียกว่าพริกแห้งเม็ดใหญ่
อื
ครับ
ม
สีเขาจะสวย
ค่ะ
ครับผมแล้วก็
แล้วรสชาติเผ็ดไหมคะคุณพ่อคะ
รสชาติจะไม่ค่อยเผ็ดแต่เราก็เสริมพริกขี้หนูลงไป
ค่ะ อ่า
พริกขี้หนูแห้งครับ
ค่ะพริกใหญ่เนี่ยเขาจะให้สีสันที่สดขึ้นแต่ว่าความเผ็ดเราก็จะเพิ่มพริกขี้หนูเข้าไป
สีสันสดครับ ครับ
แล้วมีอะไรอีกคะคุณพ่อ
แล้วก็จะมีหมูสับ
มีหมูสับ
เราก็จะ สดใหม่ครับแล้วเราก็คือเราสูตรทางภาคอีสานเนี่ยเราจะเหยาะปลาแดกไปหน่อย
อืม ค่ะ อ๋อ
น้ำปลาร้าไปหน่อยเพราะ
ใส่ไปหน่อย
จะให้ถูกรสชาติของ
อืม
ครับ
ได้กลิ่นขึ้นมานิดนึงก็คือมันจะดูเข้มข้นขึ้น
ครับเพราะคือเรามันจะเข้มข้นขึ้นครับเพราะเราจะไม่ไปใส่กะปิอะไรเงี้ยเราจะใส่
อ่า ค่ะเป็นปลาร้าแทน
ครับ เป็นปลาร้าแทนครับ
จะได้ถูกปากชาวร้อยเอ็ดนะบางทีใส่กะปิแล้วอาจจะโดดไปหรือว่าอุ้ยมันไม่โดนอะอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ ต้องชิมดูครับผม
ต้องชิมดูขออนุญาตนะคะ
แล้วก็จะมีผักลวกอย่างเงี้ยมีถั่วฝักยาวมีผักกาดขาว
อ่า อืม
กะหล่ำปีลวกแตงครับผม
เราดูเก๋ไก่
ชุดนี้เราก็ประมาณ
ใช่ค่ะคุณพ่อค่ะ
คือเราราคาก็60 บาทนะ
60 บาท
ครับ
คือจานบิ๊กบึ้มมาก
เอาบิ๊กบึ้มแล้วคือมาทานกัน
ทั้งครอบครัวได้เลยนะ
2 คน 3 คนครับได้สบายมากครับ
อ่าแล้วผักนี่ก็สดมากนะคุณผู้ชม
สดครับเลือกแบบปลอดสารพิษนะครับไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะ ทานกับผักเนี่ยจะรสชาติกลมกล่อมมากคือ
ครับ
บางเจ้าเนี่ยทานน้ำพริกไม่อ่องกับผักสดเนี่ยบางทีมันจะ drop ลงไปว่าเจอรสชาติผักด้วยมันจะจืดแต่ว่าอันนี้คือ
ครับมันจะจืด ลองชิมดูครับ
พอทานกับผักแล้วรสชาติจะพอดีมากเพราะว่าน้ำพริกเข้มข้นมากเนาะขอทานกับแตงเพราะว่าชอบแตง
ครับ
ได้กลิ่นปลาร้านิดเดียว
นิดเดียวเราคือเราไม่ให้มัน
ไม่โดดมากนะ
ออกมากไงครับคือเราให้มีกลิ่นนิดๆมันจะถูกกับรสชาติของคนทาง
อืม อืม
ที่อยู่ในร้อยเอ็ดครับ ถ้าเราไปเอา
คุณผู้ชมต้องลองมาชิมดู
ไม่ให้เข้มข้นปุ๊บมันจะ มันจะไม่โดนเขาไงครับแล้วก็เหมือนน้ำเงี้ยวเหมือนกัน
อืม
เราก็จะปรับ
น้ำเงี้ยว
ให้
มาที่เมนูนี้กันบ้างน้ำเงี้ยวโดยปกติแล้วเท่าที่เคยทาน ขาไก่ลอยมาเลยมะเขือเทศลอยมาเลยแต่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่ไม่ได้ใช้ไก่เลย
อ๋อ ครับ คือ ครับเราไม่ใช้ไก่ครับ
ค่ะที่นี่ใช้เป็นอะไรทานคะ
ของเราจะเป็น กระดูกหมูนะครับกระดูกที่ติดเนื้อหมูนะไม่ใช่กระดูกนะ แต่ตามหลักเนี่ยเขาต้องครับเนี่ยมันจะมีเนื้อติดด้วยเห็นไหม
อืม อย่างนี้
ครับอร่อยครับตรงนี้ครับผม
แพ้ได้นะ
ได้ครับเปื่อยรับรองเปื่อยอร่อย
เปื่อย
ครับเนี่ย
ใช่เนื้ออ้อ เดี๋ยวนะ
ครับ
คือเนื้อเนี่ยจะร่อนออกมาจากกระดูกได้ง่ายมาก
ร่อนออกจากกระดูกง่ายมากครับ
เนี่ยค่ะคือไม่ต้อง
ครับ
เนี่ยหลุดออกมาแล้วอ่ะ
ไม่ต้อง นะ
ไม่เปรี้ยวมาก
คือเราจะไม่ให้มันเปรี้ยวไงฮะว่าถ้ามันเปรี้ยวปุ๊บนี่
ค่ะ
คนทางนี้เขาจะ ไม่กินกันครับ
ไม่ชอบแล้วก็จะมีเลือด
มีเลือดครับเลือด
มีเลือดนะคะ โหสีสันสดใสมากแล้วที่สำคัญน้ำเงี้ยวต้องมีเครื่องเคียง
เครื่องเคียงครับ
แน่นอนที่นี่ก็มีให้เหมือนกันนะหลากหลายมากเลย
ครับ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมี ผักกาดดอง
ผักกาดดอง
มีพริกทอดใครชอบเผ็ด
อืม
มีกากหมู
ค่ะ
แล้วก็มีถั่วฝักยาวต้มให้เราครับผม
ใช่ซึ่งโดยปกติสามารถรวมกันได้เลยในชามได้เลยหรือว่าจะตักแยกก็ได้
ได้เลยครับครับ ตักแยกก็ได้ แล้วก็ต่อไปเราจะมีเมนูเสริมอีกนะเสาร์อาทิตย์อาจจะมียำจิ้นไก่ ของเมืองเหนือ
อืม นอกจากสองตัวนี้ที่จะเพิ่มมา
ครับยำจิ้นไก่อาจจะมีฮังเล ของเหนือจริงๆครับผม
คือคุณผู้ชมที่พลัดถิ่นมาจากทางภาคเหนือคิดถึงบ้านมาที่นี่ได้
ถ้าคิดถึ ง
อืม
เมืองเหนือบ้านเก่าก็อยากกินอะไรบอก
สั่ง
เฮียตีจะทำให้
อ๋อน่ารักมาก
ครับเพราะเฮียตีเป็นคนเหนือจริงๆ
อืมถ้าคิดถึงอาหารเหนือให้มาที่นี่นะหรือคนร้อยเอ็ดเองนะคุณผู้ชมที่อยากชิมอาหารเหนือมาที่นี่ก็ได้เมนูพิเศษเหล่านี้ต้องสั่งล่วงหน้าไหมคะเฮียตี
นะ ครับมาที่ติ่มซำนี่ เข้าหมด คือต้องสั่งครับ
ต้องสั่งไว้ล่วงหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือครับแต่ต่อไปเราก็จะออกเรื่อยๆไงว่าเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะมี
อืม มีเมนูพิเศษแนะนำอะไร
การเมนูพิเศษมียำจิ้นไก่อย่างเงี้ยครับ
อ่า
ยำจิ้น เมืองเหนือเขาเรียกยำจิ้นไก่
มาที่ ข้าวซอยกันบ้างขออนุญาตยกชามมาเลยแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
น่าทานมากแล้วก็ได้เยอะมากอันนี้คือ
ครับข้าวซอยเราจะมีไก่กับหมูครับไก่เราก็จะให้น่องไก่
ขออนุญาตยก แล้วก็จะ
เนื้อหมูเราก็จะเป็นหมู นุ่มๆอะครับ
เป็นหมี่ชิ้นใหญ่มาเลยนะคะคุณผู้ชมมีเส้นอยู่ด้านล่างแล้วก็จะมี
ครับครับ ครับครับเส้นมีครับด้านล่าง
เหมือนคล้ายๆเกี๊ยวกรอบ
มีกรอบครับเหมือนเกี๊ยวกร้อบ
ให ด้วยที่สำคัญบิ๊กมากสังเกตน่องไก่นะคะคุณผู้ชมไม่ได้ให้แค่หนึ่งนะให้สอง
ครับ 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 ครับ
ชามนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ติ๊ก
ชามนี้ก็40 บาทครับราคามาตรฐาน40 บาทแล้วเครื่องเคียงเราก็จะมีผักดอง
ได้เยอะ มีมาให้เหมือนกัน
ครับก็จะมีผักดองมีหัวหอม
อืม
ครับ
ปกติแล้วข้าวซอยก็จะกินกับหัวหอมของซอยมีผักกาดดอง
กิน หัวหอมผักกาดดอง ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะอาหารเหนือของที่นี่เรียกได้ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะและที่สำคัญถ้าใครคิดถึงบ้านนะต้องมาที่นี่ชาวเหนือคิดถึงบ้านมาที่นี่หรือชาวร้อยเอ็ดนะคะที่อยากซ้อมมือไว้ก่อนเผื่อจะไปเที่ยวเมืองเหนือหน้าหนาวนี้แล้วอยากทานอาหารเหนือมาชิมที่นี่ได้ก่อนที่จะจากเราไปนะคะอยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงมาทานอาหารเหนือได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ครับ ครับก็พี่น้อง ชาวเหนือที่อยู่มาอยู่ร้อยเอ็ดได้ครอบครัวอยู่ที่นี่หลายสิบปีเนี่ยถ้าขึ้นเติงหาบ้าน มันมีอันอาหารเหนือกินที่ลำลำขึ้นมาหาผมที่นี่นะครับคือเขาผมก็อยู่ที่นี่30 กว่าปีครับพี่น้องก็คงจะรู้จักกันเนาะครับผมที่เขาก็ฮ้องเฮียตีเฮียตีนั่นนะ <laughs> ถ้าอยากมากินเชิญอยากกันอย่างสั่งผมล่วงหน้าได้ผมจะทำให้เอารถจับเลยแต่เหล้าต้องเอามาเองนะครับ <laughs> พี่น้องจะไปลืม ครับผมเชิญครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
เอาคนเหนือแต่มาคิดจุ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณเฮียติมากๆเลยนะคะมาแนะนำอาหารเหนือให้เราได้ชิมกันในวันนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าน้องมิ้นบอกว่ามีอาหารอย่างอื่นที่อยากจะแนะนำให้เราได้ลองทานกันอีกซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ ครับ ครับ